สวัสดีค่ะ พี่ชื่อตัวต่อนะคะรภัสรดาโคตรอาสาค่ะ นักศึกษาชั้นปีที่ 4 คณะรังสีเทคนิค มหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ เวทีที่ตัวต่อไปประกวดมานะคะ ก็คือ Miss Trans Tourism Thailand 2022 ค่ะ แล้วก็เวทีล่าสุดที่ตัวต่อเพิ่งกดใบสมัครก็คือเวที Miss Perfect Thailand 2022 ยังไงแล้วก็ฝากเชียร์ตัวต่อด้วยนะคะ จะเอามงกลับมาให้มหาวิทยาลัยรังสิตให้ได้ค่ะ เรื่องการแบ่งเวลาเรียนนะคะ ต้องบอกเลยว่าอาจารย์ค่อนข้างที่จะน่ารักพอสมควรไนท์กับเด็กๆเลยค่ะ เขาก็จะมีตารางเรียนเป็นสคริปต์ทำให้เราดูว่าตัวต่อควรจะแบ่งเวลาเรียนแบบนี้แบบนี้ และด้วยความที่พี่เองก็เป็นคนหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะมีวินัยต่อการเรียนแล้วก็การทำงาน เราก็จะต้อง mark แล้วว่าจันทร์ถึงศุกร์เราจะเรียนหนังสือนะ เสาร์อาทิตย์เราจะทำงานทำแบบนี้อยู่เรื่อยๆ แล้วก็ถ้ามันไม่ได้จริงๆ เราก็ต้องใช้เวลาว่างหลังเลิกเรียนนั่นก็คือ4 โมงเย็นแต่อย่าให้มากระทบกับตอนเช้าวันรุ่งขึ้นค่ะ นี่เป็นทริคดีๆ ที่อยากจะแนะนำเลยค่ะ ต้องบอกเลยว่าอาจารย์ที่คณะรังสีเทคนิคม.รังสิตนะคะ หลายๆคนถามว่าอาจารย์เขาจะมีส่วนมาช่วยเราสนับสนุนเราไหมตัวต่อบอกเลยว่ามีแน่นอนค่ะ เพราะว่าอาจารย์นี่แหละค่ะเป็นคนที่ช่วยปรับเรื่องทัศนคติ เป็นคนที่ทำให้เราเข้าหาผู้ใหญ่ได้ง่าย และอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องการตอบคำถาม เพราะว่าอย่าลืมว่าการประกวดนางงามต้องมีการตอบคำถาม และอาจารย์เขาจะมีความคิดที่เขาจะเป็นผู้ใหญ่ พอเราได้ประสบการณ์จากอาจารย์มา เขาก็จะเล่าประสบการณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการเมือง สาธารณสุข การศึกษา เราก็เอาพวกนี้ไปใช้ในการตอบคำถามในการประกวดนางงามได้ค่ะ
ทุกคนลองคิดตามดูค่ะ ถ้าคู่รักของคุณประสบอุบัติเหตุเลือดคั่งในสมอง แต่คุณไม่สามารถแม้กระทั่งเซ็นใบยินยอมเพื่อให้แพทย์ทำการผ่าตัดได้ หรือคุณจะรู้สึกอย่างไรถ้าคุณเป็นข้าราชการ แต่ไม่สามารถใช้สิทธิสวัสดิการรัฐ เพื่อรักษาคู่รักของคุณได้เลย เราจะเอาเหตุผลอะไรมาอธิบายถึงความเท่าเทียมกันในสังคม แม้กฎหมายจะมีช่องโหว่อยู่มากก็ตาม นี่เป็นสิ่งที่พวกเรากำลังเรียกร้อง เราไม่ได้ขอสิทธิพิเศษ เราไม่ได้ขอข้อยกเว้น แต่เราขอสิทธิที่เราควรจะได้รับในฐานะมนุษย์ โดยไม่มีเพศมาเป็นข้อจำกัด ขอบคุณค่ะ
ประสบการณ์จากที่ตัวต่อไปประกวดนางงามมานะคะ ตัวต่อได้นำมาปรับใช้เยอะมากๆเลยค่ะ อันดับแรกเลย การมีวินัยตรงต่อเวลาเป็นเรื่องที่สำคัญมาก การไปประกวดนางงาม คุณไปสายคุณก็โดนหักคะแนน เราก็เอาตรงนี้มาใช้กับการเรียน ถ้าเราเข้าสายเราก็ต้องโดนหักคะแนนเก็บถูกต้องไหมคะ แล้วอย่างที่สองนั้นก็คือการเป็นมิตรภาพ ประกวดนางงามก็ต้องรักเพื่อน รักคณะกรรมการ มามหาลัยมามอ ยังไงเราก็ต้องรักอาจารย์เอ็นดูกับอาจารย์และที่สำคัญ เราจะไม่ทิ้งเพื่อนเราไว้ข้างหลังค่ะ ตัวต่อก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่ตั้งใจที่อยากจะมาเรียนคณะรังสีเทคนิคมหาวิทยาลัยรังสิตเป็นคณะที่หลายๆ คนใฝ่ฝัน ตัวต่อก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่ไม่เรียนหนังสือเก่ง แต่เราใช้ความขยัน แต่ตัวต่อว่าไม่เกินความสามารถ และตัวต่อก็เชื่อว่าอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยรังสิตคณะรังสีเทคนิคเขาก็ต้องอยากจะได้เด็กแบบพวกเรามาอยู่ในคณะมารวมๆกันอยู่ อาจจะมีเก่งบ้างทำกิจกรรมบ้าง ยังไงแล้วก็อย่าลืมมาที่มหาวิทยาลัยรังสิตคณะรังสีเทคนิค สุดท้ายต่อต้องบอกเลยว่าเป็นคณะที่ชิลๆสบายๆ เพื่อนๆทุกคนก็จะช่วยกันอาจารย์น่ารักอาจารย์ไนท์มากๆเลยค่ะ ค่ะสิ่งที่พี่ตัวต่ออยากจะฝากให้กับน้องๆนะคะ ที่อยากจะมาเรียนคณะรังสีเทคนิค ให้น้องๆตั้งใจมุ่งมั่นต่อเป้าหมายนะคะ ถ้าน้องๆเจออุปสรรคให้น้องๆคิดอยู่เสมอว่าเป้าหมายของน้องคืออะไร นักรังสีเทคนิค นักรังสีเทคนิคให้คิดอยู่ตลอด แล้วก็วิชาไหนที่เขาเน้นๆให้น้องๆรีบอ่านเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฟิสิกส์เคมีชีวะ อ่านมาเลยค่ะ ตั้งแต่ม.4 ม.5 ม.6 แล้วเรามาเจอกันที่มหาวิทยาลัยรังสิตคณะรังสีเทคนิค ไม่ยากเกินความสามารถของน้องๆแน่นอนค่ะ